สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะพามาบาร์ตอนบ่าย 3กันค่ะในกลางกรุงปารีสเลยนะคะ ร้านนี้ชื่อว่า The Cambridge Public House นะคะ เป็นบาร์ที่เปิดเร็วมากตั้งแต่เที่ยง ซึ่งเราชอบมากนะคะ วันนี้เหนื่อยๆก็อยากจะมานั่งพักจิบอะไรเย็นๆซะหน่อยนะคะ วันนี้นะคะไอเจอกับบาร์เทนเดอร์ที่friendly มาก เขาเป็นคน French นะคะ แล้วก็เมนูที่บาร์เนี้ยจะเปลี่ยนไปตลอดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าแนะนำให้สั่งเมนูประจำวันของเขานะคะ ไอก็เลยมีสั่ง Green Light นะคะ เป็นเมนูประจำวันของเขา ส่วนเพื่อนไอสั่งตัวสีแดงนี้นะคะ ต้องขออภัยจำชื่อเมนูไม่ได้จริงๆนะคะ จะบอกว่าพนักงานที่ร้านนี้คือ friendly ทุกคนแล้วดนตรีก็คือดีมาก เป็นดนตรีชิลๆ vibe ดี ผู้คนพูดคุยกันล้อมรอบนะคะ เป็นซัมเมอร์ในปารีสที่ได้ vibe ดีมากจริงๆ ดีตรงที่เขาเปิดเร็วด้วยนะคะ ก็สามารถคึกคักเมากันได้ตั้งแต่หัววันเลยทีเดียวนะคะ เมนูที่นี่นะคะของไอสั่งเป็นตัว Green Light นะคะ เป็นเมนูประจำวันของเขานะคะ รสชาติก็จะมีความแปลกๆนิดนึงนะคะ เพราะว่ามีผักเยอะมากจริงๆ เหมือนกิน green shot มากกว่านะคะ จะบอกว่าร้านนี้นะคะ ราคาค็อกเทลเขาจะอยู่ที่ประมาณ 12 ถึง 16 แล้วแต่นะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ดีเลยนะคะ ไอชอบมากๆเลยทุกคน คือคนไม่เยอะมากนะคะ ถ้าตกเย็นกว่านี้สักประมาณแบบทุ่มสองทุ่มอะคนจะเริ่มเยอะกว่านี้นะคะ เพราะว่าหน้าร้อนเนี่ยมันจะมืดช้านะคะ คนก็จะออกกันมาสายๆหน่อยนะคะ แต่ไอจะบอกว่าแก้วสีแดงของเพื่อนเนี่ย รสชาติดีมาก คือไอชอบมากกว่าแก้วไออีกนะคะ มันจะมีความละมุน ความหอม smoke หน่อยๆนะคะ ถือว่าดีเลยนะคะ ใครมาปารีสนะ ไอก็อยากให้มาลองนะคะ นั่งบาร์ชิลๆตอนกลางวันดูนะคะ เผื่อเราเหนื่อยอยากพัก เปลี่ยนจากร้านกาแฟมาลองเป็นนั่งบาร์ก็เพลินไปอีกแบบนะคะ ร้านนี้เนี่ยไม่ต้องกลัวนะคะ มีห้องน้ำด้วย เผื่อใครปวดท้อง เข้าห้องน้ำฉุกเฉินใดๆ ก็เข้ามาในบาร์นี้ได้ค่ะ พนักงานเป็นกันเองมากๆ และห้องน้ำสะอาดมากค่ะ นอกจากค็อกเทลแล้วเขาก็มีเบียร์มีไวน์ปกติเลยนะคะ เผื่อใครไม่ชอบค็อกเทลก็สั่งกันได้ค่ะ